ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อช่วงเช้าๆสวยจังหน่อยครับเที่ยงเนาะครับเนาะครับกามี เอฟ ซี ครับจากโคราชครับงวดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมาถวายในยังแน่ก็ครับที่งวดที่ผ่านมาน้ำคือกันเนาะน้ำห้าสิบแพ็คช่วงไอ้งวดนี้จักแพ็คครับงวดนี้
จำได้
ห้าสิบคือเก่าครับ ครับอ่างวดนี้เราก็มาห้าสิบคือเก่าอ้ายเรากับเกเพิ่นงวดที่ผ่านมาปูท่วงทะเบียนรถคันนี้แหละครับว่าจะมีโชคใหญ่ว่าซั่นทะเบียนกะตัวใดเฮ้ยไอ้
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งค่ะหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะก็ออกเต็มๆครับสองแสนแตกว่าซั่นว่า ครับกาโอ้ยสมปูทวงอยู่ ยิ้มก็ว่าเก้เพิ่นลงมาจากหออ่ายิ้มก็ถามว่าเก้ปูทวงทะเบียนรถคันของเก้เด้อซั่นว่าแม่นอีหลีครับก็ออกเต็มๆเท่านะครับเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ นี่แหละครับเป็นความโชคดีคือความศรัทธาครับอยู่ไกลปานใดครับเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นก็มาตั้งแต่งวดก่อนเพิ่นว่าเพิ่น บ่ได้ว่าสิมาหาปู่จักเทื่อ ครับวัน ครับไอ้ เพิ่นว่าสิบ่ได้มาหาปู่จักเทื่อซั่นก็ได้มาอีกคือเก่ากลับขึ้นมาคือเก่าครับอันนี้ก็ ด้วยความเชื่อเนาะครับเนาะ
ได้มาเดือนละสองเที่ยพุ่นนะ
เอออยากมาเดือนละสองเทื่อเออเดี๋ยวก็สมหวังนะครับเด้อไอ้ละว่าอยากมาเดือนละสองเทื่อว่าซั่นว่า
เดือนละสองเที่ย มาได้ซอยต่างจนเป็นคนเลย
ครับ งวดนี้ก็เอาน้ำมาถวายปู่ห้าสิบแพ็คคือเก่าครับผม เสียต้นผ้าป่าให้ปู่โอ
ครับต้นประปา
้ ครับผม
สองต้น
ครับมีสองต้นเลย
มันใส่บ่เหมือนเด้มือนั่นใส่บ่เหมือนเด้
ครับ ครับ
อืมมีก็มีอันนั่นกันได้ มันก็จังเป็นต้องบอก
ครับผมน้ำมาห้าสิบแพ็คทะเบียนกับ เก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับเด้อทะเบียนรถคันเก่าที่แกมาขนมาครับบ่แน่แล้วครับงวดงวดนี้มาลุ้นไปนำกันว่าปู่สิทวงทะเบียนคันนี้อีกบ่
ค่ะ
ครับเพราะว่าในทะเบียนนี่ก็มีตัวเลขของปู่อยู่คือเก่าครับ
ค่ะเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
กับเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ด
แล้ว ค่ะแล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะ
ครับก็รออ่าครับก็รอติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อครับผม
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่า ไอ้อ้ายเพิ่นสิเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายปู่พร้อม
ค่ะ
ครับเพิ่นมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะ
กับบ่แน่เนาะค่ะเราก็มาลุ้นเพราะว่าปู่อาจจะให้โชคกับ
ครับ ครับ ครับผมครับก็ขอให้
อันนี้ก็เป็นทะเบียนเนาะค่ะ
อ่า บุญบารมีที่เพิ่นร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่ครับก็ขอให้โชคๆมันๆครับลำๆรวยๆครับก็มันรอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะว่าปู่ครับจะให้ อ่า โชคหรือว่าให้ค่าน้ำมันอ้ายกับเก้เพิ่นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับช่วงเที่ยงเที่ยงของวันที่ อ่า ยี่สิบหกครับเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมเก้เพิ่นไปจุดจุดธูปขอเงินล้านนำปู่อีกแล้วงวดนี้งวดที่ผ่านมาครับสองแสนแตกถึกสองงวดซ้อนแล้วเด้ ครับงวดก่อนๆเนาะเพิ่นมีโชคเพิ่นก็ได้เฮ็ดต้นผ้าป่ามาถวายปู่ ครับงวดนี้
เพิ่นมีโชคอีก
เพิ่นมีโชคอีกครับสองแสนแตกว่าซั่นว่าครับก็ได้เฮ็ดอ่าน้ำมาถวายปู่ห้าสิบแพ็คแล้วก็ อ่าจะนำต้นอ่าผ้าป่าถวายปู่ ครับก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่า อ่า ปู่จะให้ค่าน้ำมันหรือว่าให้โชคให้มันเพิ่นตัวใดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องคนละไลค์คนละแชร์นะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของปู่ก็ยัง ยังอยู่ตัวเก่าตัวเดิม
ค่ะ
ครับก็อย่าลืมไข่มดแดง ครับไข่มดแดงคือ ครับปู่บอกว่าวันที่สองยิ้มอย่าลืมให้พ่อเอาไข่มดแดงครับไปกองสลากเพราะว่าได้สัญ สัญญากับไอ้นั่งแหล่บอกให้นั่งเขียวนั่งแหล่
นั่งแลค่ะ
ครับนั่งแหล่อยู่กองสลากว่าสิเอาไข่มดแดงไปฝากแล้วก็เอาเงินใต้โต๊ะไปให้เก้าสิบบาทมัดจำไว้ครับผมก็อย่าลืมนะครับเด้อวันที่สองครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดครับ กะรอเนาะครับเนาะว่าเดี๋ยวแอดยิ้มครับจะ ไอ เสนอให้ หลังจากได้ตัวเลขกับเก้เพิ่น ครับจะของ เอฟ ซี โคราชครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาครับเพิ่นก็มีโชคมีหมานงวดก่อนๆเพิ่นก็มีโชคมีหมานเพิ่นได้นำต้นประปามาถวายปู่พร้อมน้ำห้าสิบแพ็คแล้วก็ปู่ว่าเพิ่นสิได้กลับมาว่าซั่นว่า
ค่ะ
ก็ได้กลับมาอีหลีเด้ทะเบียนเพิ่นก็กลับพร้อม
แม่นค่ะ
หนึ่งเจ็ดมันก็บอกเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
ครับบอกคักบอกแน่เนาะครับเนาะครับงวดนี้ครับเจมไปจุดธูปขอเงินล้านนำปู่แล้วงวดมื้อนึงสองแสนแตก
ค่ะ
ครับอ่ะงวดนี้ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าปู่จะให้แนวทางเก้เพิ่นตัวใดครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็คือไข่มดแดงกับเงินมัดจำกองสลาก
ค่ะ ค่ะ
ครับไข่มดแดงไปฝากนั่งแหล่อยู่กองสลากเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ปู่ว่าคันบ่ เอาไข่มดแดงไปบ่ได้ ครับ วันที่สองนี่คันบ่ไข่มดแดงไปบ่ได้ครับก็รอรุ่นไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะอ่ะแตงโมมีหยังบอกกับ เอฟ ซี บ่ ครับอ่ะแตงโมโบกมือบายบายอย่างเดียวครับผม <laughs> ครับ ครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับก็อย่าลืมครับตัวเลขที่ปู่ให้ปลาหำจังหวัดขอนแก่นนี่ก็ เอฟ ซี ท่านนี่ก็ ถูกทุกงวดคือกัน
ค่ะ
ครับก็คือให้ เก้าศูนย์เจ็ดให้ตั้งแต่เพิ่นมาแต่มือแรกนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเก้าศูนย์เจ็ดครับผมก็แล้วก็เก้าเจ็ดก็ประมาณนี้แหละครับเก้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ เก้าเจ็ด ถ้าบ่ได้ก็เผื่อไว้ก็คือ เก้าศูนย์ ค่ะเมื่อวานนี้เนาะค่ะ
ครับก็คือ ให้ปลาหำกับตัวเก่าคือเก่าเป็นบ่นี่ครับ
แม่นค่ะ เก้าเจ็ดค่ะ
ครับเก้าศูนย์ครับเก้าเจ็ดแต่ว่าสามตัวให้เก้าศูนย์เจ็ด
อืม ค่ะ
ครับผมครับเฮากะมารอรุ่นไปพร้อมกันเพราะว่ากระจอมือไกลมือเข้ามาแล้วครับวันที่อ่าวันที่ยี่สิบเก้าครับอยู่ทางหอกะมีงานเนาะครับเนาะมีงานคือครับมีงานว่าไอจะมีอ่า เอฟ ซี เพิ่นโชค
แก้บน มาแก้บน
มาแก้บนอ่า
ค่ะแก้บนกลองยาวเนาะค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้าค่ะ
อืมครับ ครับวันที่ยี่สิบเก้าครับก็
ค่ะ แล้วก็มีจกสลากค่ะ ยิ้ม
ครับจกสลากก็ธรรมดาแหละครับเพชรเอ่อซอยดาวซั่นว่าครับก็มารอลุ้นไปพร้อมกันครับว่าเพราะว่ามันก็คัน
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดย้อนไกลเรื่องเคียงครับจะมาร่วมงานกับแม่ครูก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อครับผมครับก็มี
ค่ะสำหรับ เนาะค่ะ สำหรับไป ก็ เอฟ ซี ท่านไหนเนาะค่ะ เพราะว่าก็แจ้งมาสำหรับโรงทานก็หลายอยู่เนาะค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เอฟ ซี ทางไกลเราก็
อ๋อแกงมาทั้งแตงโมแล้ว
แจ้งมา ค่ะ
ครับผมอ่า
ก็มีโรงทานไอติมค่ะ
โอ้ลงท่านไอติมของไอติมของบึงกาฬแน่นอนครับครับอ่าเอ็ดยิมจำได้ไอติมไอติมแซ่บทางบึงกาฬครับผู้ใดอยากลองก็มาซิมเบิงครับแซ่บอีหลีเด้ครับไอติมบึงกาฬเทิงหวานเทิงหอมครับ
ค่ะ สงสัยของทางสกลค่ะ งวดนี้ค่ะ
ทั้งสกลติ
คุณลำไย แย้มสุราษฎร์ค่ะ
โอ้ลำไยแง้มสุราษฎร์เป็นอ่า เอฟ ซี ของเอ่อทั้งแอดเตือน
ค่ะ
ครับเอ่อคุณลำไยแง้มสุราษฎร์นี่ครับผมครับครับสุดท้ายนะครับเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับแต่ครับโชคโชคมันมันครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้เงินล้านแตกทุกผู้ทุกคนครับอีหลายปีทุกผู้นี่ครับให้เงินล้านแตกทุกผู้ทุกคนครับให้โชคโชคมันมันก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีพขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีโชคมีหมานครับเฮ็ดอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการบ่ว่าหน้าที่การงานบ่ว่าหน้าที่การเงินอ่าคืออ้ายกับเกเพิ่นเนี่ยมีฮอดโชคมีฮอดลาภหน้าที่การงานก็ดีว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจก็ดีครับผมหลังจาก
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะบ้านเลขที่ปู่ตาค่ะ
เอ่อ
บ้านหลังใหม่ปู่เราค่ะ
ที่เก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครับอย่าลืมครับอย่าลืมครับก็ลงไว้พร้อมครับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอันใดมันก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับเนาะครับผมครับสวัสดีครับอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดครับรอฟังเสียงปูครับก็รอจักหน่อยเพราะว่าปูเข้าไปธุระอยู่
ค่ะก็เป็นช่วง ค่ะ เป็นช่วงบ่าย ๆ เนาะค่ะช่วงนี้ก็
ครับผมเป็นช่วงบ่ายๆนะครับเด้อครับใครจะได้เบิ่งคลิปปูเฮา
ค่ะ
ครับอืมช่วงนี้ก็เบิ่งคลิป
บรรยากาศค่ะ
กับบรรยากาศที่ เอฟ ซี เพิ่นเอาน้ำมาถวายปู่เพิ่นมีโชคมีหมาน
ค่ะ
ครับงวดก่อนงวดก่อนๆก็ว่าเงินแสนแตกงวดนี้มาสองแสนแตกงวดนี้สิบ่สี่แสนพุ่นบ่ครับเฮาก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะครับว่าปู่ครับจะให้แนวทางอ่าอ้ายกับเจ้เพิ่นตัวใดอ่า
ค่ะ ค่ะ ก็บ่แน่ค่ะบ่อาจจะเป็นหลักล้านก็ได้ค่ะ
ครับ
งวดนี้เนาะค่ะ
ครับบ่แน่ครับบ่แน่อาจจะเป็นหลักล้านก็ได้
ค่ะ
ครับก็รอลุ้นไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ครับสำหรับตัวเลขของเสี่ยจวนก็ใจเย็นนะครับเด้อครับกับประมาณวันที่หนึ่งพุ่นละประมาณนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคัน อ้ายเพิ่นไอ้คันเสียเพิ่นมามาครับเพิ่นก็จะส่งไลน์มาทักมาบอกแอดยิมคือเก่า
ค่ะ
ครับดีบ่ดีแอดยิมอาจจะคันเพิ่นมาใหม่ดีก็สิอ่าโทรไปทางไลน์
ค่ะ
ขอให้ฟังเสียงให้ เอฟ ซี ได้ฟัง
ค่ะ
ครับผมอ่าครับผม
ค่ะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะแม่ครูเราจะทำต้นผ้าป่าไปมื้อใดคะยิ้ม
ครับ ทำต้นผาป่าไปวันที่หนึ่งครับ
ไปวัดปู่เททองเนาะค่ะวันที่หนึ่งค่ะเพราะว่า
อ่า ครับไปวัดปูเททองครับวันที่หนึ่งนะครับเด้อและก็ เอฟ ซี ที่ติดตามตัวเลขเด็ดๆของปูรี่
อืมค่ะ
ครับกดติดตามไว้นะครับเด้อกดติดตามทั้งสองไว้ไปรอถ้าเพิ่นแซ่เบิ่งบ่ได้เบิ่งง่ายเด้
ค่ะ
ครับเลขออกสามมือแล้วทั้งเที่ยงค่อยดีดขึ้นครับมันต้องกดติดตามเข้าไปในช่อง YouTube ครับอ่าครับผมพิมพ์ชื่อช่องเข้าไปครับมันถึงจะทันเหตุการณ์ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องบ่ว่าทั้งช่องจะลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับก็ขอให้สวกๆมันๆลำๆรวยๆไปนำกันทุกผู้ทุกคนครับผมอย่าอย่าลืมไข่มดแดง
ค่ะ
ครับไปฝากกองสลาก
ค่ะ
แล้วก็เงินมัดจำนั่งแหละ
ค่ะ
เก้าสิบบาทก็อย่าลืม
ค่ะ
ก็ของป๋าหำเก้าศูนย์เจ็ดก็อย่าลืมได้นี่ครับ
ค่ะเก้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าของยิ้มเขียนใส่หน้าผากค่ะ
ครับมันก็เป็น ของยิ้มเขียนใส่หน้าผากยิ้มผู้บอกว่าเขียนไว้ยิ้มได้ยิ้มจะลืมตอนเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ครับบอกเขียนใส่หน้าผากเสียเอกเมื่อวานนี่ตัวไหน
ตัวใดค่ะเนาะ
เก้าศูนย์หรือเจ็ดศูนย์นี่แหละครับเก้าศูนย์หรือเจ็ดเก้าศูนย์นี่แหละครับอ่าบอกเขียนบอกยิ้มเขียนใส่หน้าผากของเสียเอกเก้าศูนย์แต่ว่าผู้บอกยิ้มหลายมือแล้วว่าให้ยิ้มเขียนใส่หน้าผากไว้มันสิลืมเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์จ้ะจำได้ละเก้า
ค่ะ
ครับก็มารอลุ้นไปพร้อมกันเนาะครับเนาะไข่มดแดงบ่บ่ได้ครับเด้องวดนี้ไข่มดแดงบ่บ่ครับถามปูแล้วครับงวดที่แล้วไข่มดแดงบ่ครับก็เลยเป็นเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ เป็นหนึ่ง ค่ะ
ใครว่าไข่มดบ่เด้มันก็เป็นเจ็ดหนึ่งมันเป็นลูกน้อยครับอ่ะก็ฟังดีๆแต่ว่างวดนี้ไข่มดแดงบ่บ่ครับผมก็ลองพิจารณาดีๆทุกคำบอกคำจาของปูครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคโชคมันมันสวัสดีครับ
ค่ะ
โชคดีค่ะ